ย้อนเส้นทางรักโอ๊ตจีน่าก่อนปิดฉากชีวิตคู่กับรักต่างวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ห่างหายจากวงการบันเทิงไปทำธุรกิจเป็นหลักสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่โอ๊ต วรวุฒิ แถมตอนนี้นั้นยังกลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วหลังจากแต่งงานกับภรรยาต่างวัย จีน่า อันนา แต่ล่าสุดเป็นอีกหนึ่งข่าวสุดช็อกหลังจากที่รายงานว่าคู่รักต่างวัยโอ๊ตจีน่านั้นได้ตัดสินใจยุติชีวิตคู่ลงเรียบร้อยแล้ว คงไว้เพียงสถานะพ่อแม่ของลูกชายทั้งสองคนเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะเลิกกันแล้ว แต่ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่อยู่คนละห้อง สำหรับเส้นทางรักของโอ๊ตจีน่า หลังจากที่คบหาดูใจกันมาพักใหญ่ก็ได้มีพิธีหมั้นที่โรงแรมเพนนินซูล่า เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กระทั่งเวลาผ่านมามีข่าวออกมาว่า สาวจีน่านั้นกำลังตั้งท้องลูกคนแรก น้องโอลาฟ ธีธัช และทั้งคู่นั้นก็ควงกันเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยมีลูกชายถือแหวนเป็นพยานรักคนสำคัญของงาน และเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาวจีน่านั้นก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง และได้คลอดลูกชายคนที่สองไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีเดียวกัน พร้อมตั้งชื่อว่าน้องโอลาฟ จากนั้นมาโอ๊ตจีน่าก็ดำเนินชีวิตสี่คนพ่อแม่ลูกมาตลอด มีภาพมีโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักออกสื่อบ่อยๆ จวบจนถึงวันนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ